Baania Review คัดสรรบ้านคุณภาพพร้อมอยู่สำหรับคุณ วันนี้จะพาไปชมทาวน์เฮาส์สไตล์โมเดิร์นจากบริษัทกอบบุญเอสเตทจำกัด ทาวน์เฮาส์หลังนี้ตั้งอยู่ใกล้ตลาดต้นพยอม ติดถนนคลองชลประทานเชียงใหม่ช่วงขาเข้า ใช้เวลาเดินทางจากโครงการไปยังโรงพยาบาลสวนดอก หรือย่านนิมมานเหมิน และสนามบินเชียงใหม่ประมาณ ห้าถึงสิบ นาที อีกทั้งยังอยู่ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวก และสถานที่สำคัญ อาทิ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ห้างสรรพสินค้าเมย่า อุทยานการค้ากาดสวนแก้ว รวมถึงร้านอาหารและแหล่งช้อปปิ้งมากมาย ทาวน์เฮาส์สามชั้นครึ่งหลังนี้ มีหน้ากว้าง สี่จุดเจ็ด เมตร ลึก สิบเอ็ด เมตร โซนซักล้างลึก สาม เมตร มีที่จอดรถด้านหน้าอาคาร ส่วนด้านหลังอาคารมีถนนผ่าน สามารถเข้าออกได้อีกหนึ่งเส้นทาง มี สาม ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ บนที่ดิน ยี่สิบเอ็ด ตารางวา พื้นที่ใช้สอย สองร้อยหกจุดแปด ตารางเมตร ตกแต่งอาคารทั้งภายในและภายนอกในสไตล์โมเดิร์น ใช้วัสดุคุณภาพ ติดเหล็กดัดกันขโมยทุกหลัง พร้อมประตูรีโมท ด้านหลังอาคารมองจากชั้นบนสามารถเห็นวิวภูเขา สนนราคาขายเริ่มต้นที่ หกจุดสาม ล้านบาท หรือปล่อยเช่าเดือนละ สองหมื่นห้าพัน บาท สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ บริษัทกอบบุญเอสเตทจำกัด โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สี่ ห้า หนึ่ง แปด หก สี่ หก สี่ Baania Review คัดสรรบ้านคุณภาพพร้อมอยู่สำหรับคุณ ยังมีให้เลือกสรรอีกมากมาย ครั้งนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ